พระเจ้าอู่ทองนั้นสืบตำนานมาตั้งแต่ท่านทั้งหลายมีเอกสารใช่ไหมครับที่รับแจกข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ได้แล้วเก็บไว้บ้านนะครับเปิดดูนะครับเพราะว่าศิลปกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยพยายามจะให้ความรู้สู่ชุมชนเอาง่ายๆอย่างนี้ฮะ คือมีรู้จักท้าวแสนปมไหมครับ ท้าวแสนปมเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความสามารถมากนะในตำนานเนี่ยค่อนข้างจะสนุกนิดหน่อยก็คือว่าท่านทำไร่ทำนาอยู่วันหนึ่งท่านก็ไปปัสสาวะรถโทษท่านก็ไปบางคนเบานะฮะรดต้นมะเขือใช่ไหมครับพอต้นมะเขือออกลูกนะพระสนมนางกำนันก็มาเก็บมะเขือไปให้พระราชธิดา เสวยพอเหวยเสร็จท้อง งงเลยนะฮะทำไมเหวยแล้วท้องพอท้องคลอดพระกุมารออกมา กษัตริย์เชียงแสนก็งงบอกเอ๊ะลูกใครเนี่ยเพราะนั้นก็เลยสั่งให้บรรดาประชาชนนะครับในแว่นแคว้นต่างๆเอาของมาถวายถ้าพระราชบุตรหรือว่าหลานตัวเองเนี่ยชอบของใครคนนั้นได้เป็นพ่อนะเลือกมาทั้งวันและเหลือคนเดียวคือนายแสนปมก็เลยไปเรียกมา ก็เลยเอาข้าวมาถวาย นะพระราชหลานก็รู้สึกว่าอุ๊ยน่ากินจังเลยชอบข้าวเพราะนั้นกษัตริย์ก็เลย ไม่พอใจไล่ออกนะแม่ลูกนะพอออกไปเสร็จพระอินทร์รู้สึกสงสารพระอินทร์มาแล้วนะฮะสงสารให้พรมาสามข้อ ข้อแรก พระเจ้าอู่ทองโทษท้าวแสนปมบอกขอให้ปมหายไปเพราะนั้นปมก็หายกลายเป็นหนุ่มหล่อเลยนะยิ่งกว่ามาริโอเนี่ยหน้าตาคล้ายๆอาจารย์ศิริพจน์เนี่ยนะครับ พอปมหายเสร็จขอข้อที่สองขอให้มีเมืองปกครอง นะเมืองปกครอง ก็ได้เมืองปกครองนะในนั้นบอกเมืองเทพนครอะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายขอเปลที่เป็นทองก็คืออู่ที่เป็นทองเนี่ยให้ลูกนอน เพราะนั้นพระราชบุตรหรือลูกของท้าวแสนปมได้นอนอู่ทองจึงได้ชื่อว่าท้าวอู่ทองแล้วก็มาสร้างบริเวณที่เป็นหนองสโหนตรงนี้แหละนะขวามือท่านเนี่ยนะฮะเห็นบึงพระรามไหมครับตรงนี้แหละนะครับบริเวณที่เป็นที่ตั้งและเริ่มต้นของความเป็นชาติไทยของเราเมื่อกี้ฟังเพลงขอมแปลว่าอะไรอาจารย์ขอมเนี่ย
ขอมขอมจริงๆเป็นคำที่แปลว่าคนที่อยู่ทางใต้ใต้ใต้ตรงไหนไม่รู้แต่อยู่ใต้ของคนที่พูด
ครับ ครับ
นะครับมาก่อน
ครับ
อ่ามีหลายสำเนียงเลยนะครับมีคำว่ากอมกะหล่อมขอมขอม
โอ้พี่คนนั้นให้เอามาให้โอ้ขอบพระคุณมากนะครับ <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์เอาไปอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นนักนักวิชาการได้ของรางวัลครั้งแรกในชีวิตนะครับเป็นเอ่ออะไรอะ
ผมอยากได้มาลัยแล้วตอนทีนี้
อังอังกี้เบิร์ดนะครับคืออาจารย์พูดไปเมื่อกี้เนี่ยขอมเนี่ยมันถ้าในวิชาการเนี่ยเขาเขาตีความหลายหลายอย่างนะอาจารย์
ใช่ใช่
แต่มันมาจากคำว่า กรอมอะ
กรอม
กรอมที่แปลว่าอยู่ทางใต้
ครับ
ใช่ไหม
ขแมกอ
คาแมกรอมพูดไปพูดมาก็เป็นขอม คือถ้าเราถ้าเรามองประวัติศาสตร์ไทยจริงๆเนี่ยนะสมัย พระเจ้าอยู่หัว พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเราก็ยังเป็นพ่อกูชื่อใช่ไหมฮะแม่กูชื่อใช่ไหมขุนศรีอินทราทิตนะพี่กูชื่อบานเมืองตูพี่น้องท้องเดียวห้าสามชายสามหญิงสูงอะไรเงี้ยมันเป็นภาษาไทยอ่ะกูกูมึงมึงแต่พออยุธยาตั้งขึ้นมาเนี่ย ภาษา เปลี่ยน คือใช้ราชาศัพท์แบบขแมขแมกรอมหรือเขมรเพราะฉะนั้นคำว่าขอมก็เลยเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมของเรานะครับบางคนบอกถ้าเรากลับไปถึงสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยนะฮะเขียนไว้ในหนังสือเลยนะครับสำหรับ บรรดาที่เป็นเสนาธิการทหารเนี่ยต้องบอกว่าไทยกับเขมรหรือไทยกับเขมรเนี่ยร่วมรากวัฒนธรรมเดียวกัน คือใช้วัฒนธรรมที่เป็นเทวราชา
อ่า ครับ
สร้างปรางเห็นไหมฮะปรางขวามือเนี่ยนะครับตัดหินต่อหินที่เขาร้องเมื่อกี้เนี่ยก็คือการสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาแล้วก็อยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะครับภาษาเราก็ใช้คล้ายๆกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ กล่าวแต่เฉพาะตำนานอาจารย์ ในอยุธยาเนี่ยนะครับ เพลงต่อไปพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับกล่าวแต่เฉพาะตำนานเดี๋ยวเรามาเล่าตำนานต่อเพลงต่อไปเพลงอะไรอาจารย์
เพลงคนไทยนะครับ
เพลงต่อไปคือเพลงคนไทยเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับวงออเคสตราคนไทยครับผม